คุณเคยช่วยชีวิตใครสักคนโดยไม่รู้ตัว แล้วพบว่าคนคนนั้นกลายเป็นบอดี้การ์ดลับที่ตามปกป้องคุณทุกฝีก้าวไหม แต่สิ่งที่เธอไม่รู้ คือหัวใจของเขาไม่ได้อยู่แค่กับความปลอดภัย แต่กำลังตกหลุมรักเธออย่างไม่อาจต้านทาน ความใกล้ชิดความลึกลับ และแรงดึงดูดที่แผ่ซ่าน ครั้งนี้ใครจะรอดจากเสน่ห์ของเขาได้บ้าง ห้ามพลาดเรื่องราวสุดตึงเครียดและโรแมนติก ที่จะทำให้คุณลุ้นจนหยุดหายใจ กลางค่ำคืนที่เงียบสงัด สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่างห้องพักของเธอ กลิ่นกาแฟที่เพิ่งชงยังอบอวลในอากาศ เธอเดินไปที่ระเบียง สายตาเหลือบไปเห็นรถสีดำจอดอยู่ตรงถนนด้านล่าง และชายคนหนึ่งยืนอยู่ใต้แสงไฟถนน ทันใดนั้นความทรงจำของวันนั้นก็ผุดขึ้น วันที่เธอช่วยชีวิตชายปริศนาจากอันตราย ชายคนนั้น คือเจ้าพ่อมาเฟียที่มีชื่อเสียง แต่ตอนนี้เขาอยู่ตรงหน้าเธอ ไม่ใช่แค่ชายลึกลับอีกต่อไป แต่เป็นบอดี้การ์ดลับที่ถูกส่งมาเพื่อปกป้องเธอ หัวใจของเธอเต้นแรง ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยความตั้งใจ และบางอย่างในสายตาของเขาทำให้เธอสะดุด เขาก้าวเข้ามาใกล้ ร่างสูงของเขากลายเป็นเงาในแสงจันทร์ มือของเขาแตะไหล่เธอเบาๆ ความรู้สึกแผ่วเบาแต่ร้อนแรงพุ่งขึ้นมา เธอได้กลิ่นน้ำหอมผู้ชายอ่อนๆ และสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นใต้ฝ่ามือของเขา หัวใจเธอสั่นไหว แต่ก็มีความหวาดกลัวเล็กน้อย เขาเงยหน้ามองตรงตาเธอ รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า ดวงตาสีเข้มของเขาพูดได้มากกว่าคำพูดใดๆ เสียงรถที่วิ่งผ่านข้างล่างทำให้บรรยากาศชะงัก และความเงียบกลับเข้ามาอีกครั้ง ทั้งคู่ยืนอยู่ตรงนั้น ห่างเพียงก้าวเดียว แต่เหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนรอบพวกเขา ทันใดนั้น มือของเขาก็โอบรอบเอวเธอ ร่างเธอสั่นไหวด้วยความประหลาดใจและความตื่นเต้น ลมหายใจของเขาอุ่นชิดกับข้างหูเธอ และเสียงหัวใจของเธอดังก้องในอก สายตาเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาและความกังวล เขาพูดเบาๆเพียงคำเดียว คำพูดนั้นทำให้หัวใจเธอพองโตและกลัวในเวลาเดียวกัน เสียงของเขาเบาลงราวกับกลัวว่าการพูดดังเกินไปจะทำลายช่วงเวลานี้ ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเป็นอันตรายอีก คำพูดนั้นช่างหนักแน่นและจริงใจ แต่ในน้ำเสียงมีความอ่อนโยนที่ทำให้หัวใจเธอสั่นไหว เธอมองดวงตาของเขา ดวงตาที่เคยเย็นชาและเคร่งขรึม ตอนนี้เต็มไปด้วยความห่วงใย และบางอย่างที่เธอไม่เคยคาดคิดมาก่อน สายลมกลางคืนพัดผ่าน ทำให้ผมของเธอปลิวละเล็กน้อย เขาเอื้อมมือมาดึงผมที่ปลิวเข้าที่ ปลายนิ้วของเขาแตะบนเส้นผมของเธอเบาๆ สัมผัสนั้นร้อนแรงเกินกว่าคำพูดใดจะบรรยาย ฉันกลัวใจตัวเองเวลาที่อยู่ใกล้เธอ น้ำเสียงของเขาสั่นเล็กน้อย ทำให้หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เธอไม่รู้ว่าควรยิ้มหรือถอยออก เพราะทุกสัญชาตญาณบอกว่าเขาอันตราย แต่ทุกส่วนของร่างกายกลับเรียกร้องให้เธออยู่ใกล้ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้ ลมหายใจของเขากระทบกับแก้มของเธอ กลิ่นน้ำหอมผู้ชายเข้มข้นและอบอุ่นทำให้เธอเวียนหัวเล็กน้อย หัวใจเต้นรัวราวกับกำลังเต้นในจังหวะของเขา แต่ก่อนที่เขาจะใกล้มากกว่านี้ เสียงรถยนต์ข้างล่างดังขึ้น เหมือนโลกภายนอกเรียกสติของพวกเขากลับมา เขายิ้มบางๆ เหมือนรู้ว่าเธอกำลังสับสนและตื่นเต้นไปพร้อมกัน ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเสมอ เขากล่าวและมือก็โอบรอบเอวของเธออีกครั้ง ร่างของเธอติดกับเขา ความอบอุ่นและความแข็งแรงของเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและหวั่นไหวไปพร้อมกัน เธอหลับตา พยายามควบคุมหัวใจที่เต้นแรง แต่สัมผัสทุกอย่างรอบตัวเขียนเรื่องราวชัดเจน เสียงหัวใจเขาดังอยู่ข้างหู รสชาติของอากาศเย็นปะปนกับกลิ่นน้ำหอม และแสงจันทร์ส่องผ่านผ้าม่านทำให้เงาของเขาละมุนและลึกลับในเวลาเดียวกัน เขาก้มลงใกล้เธอมากขึ้น ปลายจมูกแตะข้างแก้มของเธอ มือที่เคยแข็งแรงเต็มไปด้วยความอบอุ่น ร่างของเขาแนบกับเธออย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว และลมหายใจเธอเริ่มติดขัด ฉันไม่อาจต้านทานเธอได้ เขาพูดคำนี้ด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนและความจริงใจ เธอรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน และเวลานี้เป็นของพวกเขาเพียงสองคน สายตาของเธอเปิดขึ้นช้าๆ เธอมองลึกเข้าไปในดวงตาเขา เห็นความปรารถนาความกังวล และความซื่อตรงผสมกันอยู่ เธอไม่สามารถต้านทานรอยยิ้มบางๆของเขา และหัวใจเริ่มรู้สึกอบอุ่นและอ่อนโยนไปพร้อมกัน เขาเอนตัวเข้ามาใกล้ ริมฝีปากของเขาเกือบแตะริมฝีปากของเธอ ความตึงเครียดในอากาศพุ่งสูง หัวใจเธอเต้นรัวจนแทบฟังได้ โลกทั้งใบเหมือนเหลือเพียงแสงจันทร์ และความใกล้ชิดของเขา แต่แล้วมีเสียงกริ่งโทรศัพท์ดังขึ้น เสียงนั้นดังและชัดเจน เหมือนเรียกสติกลับมา เขาถอนตัวเล็กน้อย แต่สายตายังคงจับจ้องเธอ เหมือนต้องการบอกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ฉันจะอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าคืนวันไหน เขาพูดคำนี้ด้วยน้ำเสียงแน่นหนัก และมือก็ยังโอบรอบเอวของเธอ ทำให้เธอรู้สึกทั้งปลอดภัยและตื่นเต้นไปพร้อมกัน เธอพยายามหายใจช้าๆ แต่ร่างกายตอบสนองต่อความใกล้ชิด ทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหว เธอรู้สึกได้ถึงแรงดึงดูดและความอบอุ่น เหมือนมีแม่เหล็ก invisible ดึงร่างของเธอไปหาเขา เขาเอียงศีรษะและรอยยิ้มจางๆปรากฏ ทำให้หัวใจเธอพองโต คืนนี้ เป็นคืนของเรา เขากระซิบข้างหู เสียงนั้นร้อนแรงและชัดเจน ทำให้เธอแทบละลายไปกับความรู้สึก บรรยากาศรอบตัวเงียบสงัด เพียงเสียงหัวใจของทั้งคู่ที่ดังก้อง แสงจันทร์สาดส่องผ่านผ้าม่าน ทำให้ร่างของเขาและเธอละมุนในเงา ความใกล้ชิดทำให้ทุกสิ่งรอบตัวจางหาย เหลือเพียงความรู้สึกที่แผ่วเบาแต่ร้อนแรง เขาก้มลงอีกครั้ง ริมฝีปากของเขาแตะเบาๆบนริมฝีปากของเธอ โลกหยุดหมุน และเวลาหยุดนิ่ง หัวใจของเธอสั่นไหว ทุกความกลัวและความตึงเครียดหายไป เหลือเพียงความอบอุ่น และความปรารถนาที่ถูกเก็บไว้ตลอด เธอหลับตาแน่น ปล่อยให้ความรู้สึกพาเธอลอยไป มือเขากุมมือเธอแน่น เหมือนสัญญาว่าจะไม่ปล่อยไปไหน และในเงามืดของค่ำคืนนี้ ความลับของพวกเขาเริ่มเบ่งบาน กลายเป็นเรื่องราวที่ไม่มีใครรับรู้ ยกเว้นพวกเขาสองคน รุ่งเช้าของอีกวัน แสงแดดสาดเข้ามาอ่อนๆผ่านผ้าม่าน ทำให้ห้องดูอบอุ่นและสงบ แต่หัวใจของเธอยังเต้นแรงไม่หยุด เขายังคงอยู่ใกล้ นั่งบนเก้าอี้ข้างเตียง ดวงตาของเขามองเธอด้วยความกังวลและห่วงใย เหมือนทุกการเคลื่อนไหวของเธอเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในโลก เธอค่อยๆลุกขึ้น แต่เขาเอื้อมมือมากุมไว้ อย่าเพิ่งไปไหนนะ น้ำเสียงเข้มแต่แฝงความอ่อนโยน ทำให้หัวใจเธอพองโตและรู้สึกปลอดภัย เธอหันไปมองเขา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยยิ้มบางๆ แต่แฝงความลึกลับและอำนาจ ร่างสูงและแข็งแรงของเขาทำให้เธอรู้สึกทั้งหวั่นไหวและมั่นใจ ฉันต้องไปทำงาน เธอกล่าวเสียงเบา แต่เขาก้าวเข้ามาใกล้ เหมือนกำลังป้องกันไม่ให้เธอจากไป ฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอ เขากล่าวอีกครั้ง น้ำเสียงหนักแน่นและจริงใจ สายตาของเขาไม่ละจากเธอแม้แต่วินาทีเดียว ข้างนอกบ้านเริ่มมีเสียงผู้คนและรถยนต์ แต่ในห้องนี้เหมือนเวลาหยุดหมุน มีเพียงเธอและเขา และความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ใต้ผิวกาย เขาเอื้อมมือมาแตะแก้มเธอเบาๆ มือร้อนและแข็งแรง แต่สัมผัสนั้นนุ่มนวลและปลอดภัย เธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขา หัวใจเธอสั่นไหวราวกับจะหลุดออกมา เมื่อคืน ฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใคร เขากระซิบเบาๆ เสียงนั้นแผ่วเบาแต่ทำให้เธอรู้สึกทุกคำ เหมือนโลกทั้งใบเหลือเพียงเขาและเธอ เธอไม่สามารถหันหนี และไม่อยากหันหนี ร่างกายและจิตใจตอบสนองต่อเขา ทุกแรงดึงดูดทุกความอบอุ่น ทำให้เธอแทบลืมหายใจ เขาก้มลงอีกครั้ง ริมฝีปากของเขาใกล้กับเธอ แต่ครั้งนี้ช้าและตั้งใจ เหมือนต้องการให้ทุกความรู้สึกซึมลึกเข้าไปในหัวใจเธอ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋าเธอ เหมือนโลกภายนอกเรียกสติของเธอกลับมา แต่เขาไม่ละสายตา มือเขายังคงโอบรอบเอวของเธอแน่น เหมือนสัญญาว่าจะอยู่กับเธอเสมอ เธอค่อยๆถอนหายใจ พยายามควบคุมอารมณ์ แต่สัมผัสทุกอย่างทำให้หัวใจเต้นรัว ลมหายใจของเขากระทบข้างหู กลิ่นน้ำหอมที่เป็นเอกลักษณ์ และความอบอุ่นของร่างกายเขา ทำให้เธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและปลอดภัย เขาก้าวเข้ามาใกล้มากขึ้น สายตาของเขาสื่อสารความปรารถนาและความห่วงใย ฉันไม่สามารถปล่อยเธอไปไหนได้คำพูดนั้นหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและซื่อตรงเธอรู้สึกเหมือนลอยไปกับความรู้สึกนั้นทุกอย่างรอบตัวเหมือนจางหายเหลือเพียงเขาและเธอและความใกล้ชิดที่เต็มไปด้วยความลึกลับและความหวานจู่ๆมือเขาก็กุมมือเธอแน่นร่างเธอสั่นสะท้านด้วยความประหลาดใจและความตื่นเต้นลมหายใจของเขาอุ่นใกล้แก้มและหัวใจของเธอดังราวกับจะกระแทกออกมาเธอเงยหน้าสบตาเขาดวงตาสีเข้มของเขาสื่อสารทุกความรู้สึกความรักความปรารถนาความห่วงใยและบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าเขาทำให้หัวใจของเธอพองโตและเต้นแรงเธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดเหมือนแม่เหล็ก invisible ดึงร่างของเธอไปหาเขาทุกความรู้สึกที่พยายามเก็บไว้ตอนนี้ระเบิดออกมาพร้อมสัมผัสและสายตาเขาโน้มตัวลงอีกครั้งริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากของเธอเบาๆโลกหยุดหมุนและเวลาหยุดนิ่งหัวใจของเธอสั่นไหวทุกความกลัวและความตึงเครียดหายไปเหลือเพียงความอบอุ่นและความปรารถนาที่เต็มไปด้วยความซื่อตรงเสียงนาฬิกาบนผนังเตือนว่าเช้าแล้วแต่เธอไม่อยากหันไปมองเพราะทุกวินาทีที่อยู่ใกล้เขาทำให้หัวใจเธอเต็มไปด้วยความสุขและความหวั่นไหวเขาถอนริมฝีปากออกเล็กน้อยแต่มือยังคงโอบรอบเอวเธอสายตาเขาจับจ้องเธอแน่นเหมือนต้องการให้เธอรู้ว่าไม่ว่าผ่านไปนานแค่ไหนเขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเพียงคนเดียวเธอหลับตาแน่นและยอมปล่อยใจให้ไหลไปกับความรู้สึกทุกอย่างรอบตัวเธอจางหายเหลือเพียงเขาและเธอในโลกที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นความปรารถนาและความลึกลับที่ชวนใจสั่นแสงแดดยามเช้าเริ่มส่องผ่านหน้าต่างอีกครั้งทำให้ร่างของเขาและเธอละมุนในแสงความใกล้ชิดทำให้ทุกสิ่งรอบตัวเธอหายไปเหลือเพียงความรักที่เติบโตอย่างเงียบๆและหัวใจที่ไม่อาจต้านทานแรงดึงดูดของเขาได้เขาโน้มตัวลงอีกครั้งสัมผัสริมฝีปากของเธอราวกับเป็นคำสัญญามือของเขากุมมือเธอแน่นและดวงตาเต็มไปด้วยคำว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอค่ำคืนมาเยือนอีกครั้งแสงไฟถนนส่องผ่านหน้าต่างบ้านแต่ห้องนี้ยังอบอวลไปด้วยความเงียบสงัดและความตึงเครียดที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนเขานั่งอยู่ข้างๆเธอบนโซฟาร่างสูงสง่างามและเต็มไปด้วยพลังดวงตาของเขาจับจ้องเธออย่างไม่ละสายตาเหมือนกำลังอ่านทุกความคิดของเธอเธอพยายามหายใจช้าๆแต่ทุกครั้งที่เขาเคลื่อนไหวหัวใจของเธอก็เต้นแรงขึ้นราวกับโลกภายนอกหยุดหมุนและเหลือเพียงเขาและเธอเขาเอื้อมมือมาจับมือเธอร่างของเขาอบอุ่นและมั่นคงคืนนี้ไม่มีอะไรต้องกลัวเขาพูดเสียงเข้มแต่แฝงความอ่อนโยนหัวใจของเธอสั่นไหว รอยยิ้มบางๆปรากฏบนริมฝีปากแต่เธอยังรู้สึกหวาดหวั่นเล็กน้อยเพราะเขาไม่ใช่แค่คนรักแต่เป็นเจ้าพ่อมาเฟียที่มีอำนาจและความลึกลับสายตาของเขาลงลึกถึงจิตใจเธอเหมือนทุกความรู้สึกที่เธอเก็บไว้ตอนนี้ถูกเปิดออกอย่างช้าๆแรงดึงดูดระหว่างพวกเขาเข้มข้นขึ้นจนหัวใจเธอเกือบหยุดเต้นเขาก้มลงใกล้ ริมฝีปากแตะข้างหูเธอเบาๆลมหายใจของเขาร้อนและอ่อนโยนฉันไม่สามารถห่างจากเธอได้คำพูดนั้นทำให้เธอสั่นสะท้าน แสงไฟจากโคมไฟส่องเงาของเขาและเธอลงบนผนัง ทุกการเคลื่อนไหวของเขาดูช้าและตั้งใจราวกับอยากให้เธอเก็บทุกช่วงเวลาไว้ในความทรงจำเธอเงยหน้าสบตาเขาดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาและความกังวลร่างของเขาแนบชิดกับเธอมือใหญ่กุมมือเธอแน่นเหมือนสัญญาว่าจะไม่ปล่อยเธอไปไหนเสียงลมหายใจของเธอและเขาผสมผสานหัวใจของเธอดังก้องในอกทุกการสัมผัสของเขาราวกับกำลังพูดว่าฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเท่านั้นเขาก้มลงใกล้ริมฝีปากของเธออีกครั้งครั้งนี้ช้าและตั้งใจปลายนิ้วเขาแตะหน้าผากของเธอเบาๆร่างของเธอสั่นไหวด้วยความอบอุ่นและความตื่นเต้นเธอสวยและฉันไม่อาจต้านทานได้เขากระซิบเสียงต่ำความอบอุ่นของร่างกายเขาและลมหายใจร้อนรดแก้มทำให้หัวใจของเธอพองโตและเต้นแรงเธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาเพราะทุกคำพูดติดอยู่ในลำคอร่างกายตอบสนองต่อความใกล้ชิดของเขา แรงดึงดูดระหว่างพวกเขาเข้มข้นจนเกือบเผลอใจเขาโน้มตัวลงจนริมฝีปากใกล้เธอมากขึ้นมือทั้งสองกุมร่างของเธอแน่นทุกสัมผัสเป็นการสื่อสารที่ไม่ต้องใช้คำพูดความปรารถนาและความห่วงใยถูกถ่ายทอดผ่านร่างกายเสียงนาฬิกาบนผนังเตือนว่าค่ำคืนผ่านไปครึ่งหนึ่งแต่เธอไม่อยากปล่อยให้ช่วงเวลานี้ผ่านไปทุกวินาทีที่อยู่ใกล้เขาทำให้หัวใจเต้นแรงและเต็มไปด้วยความอบอุ่นเขาเงยหน้าขึ้นมองเธอรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าและดวงตาของเขาเปล่งประกายเหมือนสัญญาว่าไม่ว่าผ่านไปนานแค่ไหนเขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเธอหลับตาแน่นปล่อยใจให้ไหลไปกับความรู้สึกสัมผัสของเขาอบอุ่นและมั่นคงทำให้ทุกความกลัวและความกังวลหายไปเหลือเพียงความรักที่เติบโตเงียบๆและหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวั่นไหว เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้งเหมือนโลกภายนอกเรียกสติกลับมาแต่เขาไม่ละสายตามือเขายังคงกุมมือเธอแน่นและรอยยิ้มของเขายังคงอบอุ่นเหมือนเดิมเขาก้มลงอีกครั้งริมฝีปากของเขาแตะเบาๆบนริมฝีปากเธอลมหายใจของเขาอุ่นชิดแก้มหัวใจของเธอสั่นไหวอย่างแรงราวกับโลกหยุดหมุนและเวลาหยุดนิ่งแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างทำให้เงาของพวกเขาสองคนละมุนทุกสัมผัสและทุกสายตา ราวกับเขียนเรื่องราวรักของพวกเขาไว้บนผนังของโลก เขากุมมือเธออีกครั้ง ราวกับต้องการบอกว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเพียงคนเดียว เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูด แรงปรารถนา และความอบอุ่นของเขา ทุกอย่างผสมผสานเป็นความรู้สึกที่แทบทำให้หัวใจละลาย เขาก้มลงใกล้อีกครั้ง และครั้งนี้ ความใกล้ชิดไม่ใช่เพียงการสัมผัส แต่เป็นการสื่อสารความรักและความปรารถนา ที่ทั้งสองซ่อนอยู่ในใจมาตลอด เสียงลมหายใจของพวกเขาสอดประสาน ราวกับเพลงที่ไม่มีคำพูด โลกภายนอกหายไปหมด เหลือเพียงเธอและเขา ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ความหวาน และความตื่นเต้นที่ยากจะอธิบาย เขาก้มลงซบไหล่เธอ มือแน่นราวกับจะปกป้องทุกสิ่ง และหัวใจของเธอ เต็มไปด้วยความสุขและความหวั่นไหว ราวกับพบโลกทั้งใบในความอบอุ่นของเขา เธอหลับตาอีกครั้ง ปล่อยให้ความรู้สึกพาเธอลอยไป ทุกอย่างรอบตัวจางหาย เหลือเพียงความรักและความใกล้ชิด ที่ทำให้หัวใจของเธอเต้นแรง และร่างกายตอบสนองต่อความอบอุ่นของเขาอย่างเต็มที่ ค่ำคืนลึกลงทุกที แสงจันทร์สาดผ่านหน้าต่าง สร้างเงาละมุนบนผนังห้อง ทำให้ร่างของเขาและเธอดูใกล้ชิดและน่าหลงใหลยิ่งขึ้น เธอยังนั่งอยู่บนโซฟา หัวใจเต้นแรงไม่หยุด ราวกับทุกวินาทีที่อยู่ใกล้เขา เป็นวินาทีที่สำคัญที่สุดในชีวิต เขานั่งลงข้างๆ มือใหญ่โอบไหล่เธออย่างเบาๆ สัมผัสนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและมั่นคง คืนนี้ ฉันจะอยู่กับเธอ น้ำเสียงของเขาเข้มแต่แฝงความอ่อนโยน เธอเงยหน้ามองเขา ดวงตาของเขาลึกและลึกลับ เต็มไปด้วยความปรารถนาและความกังวล ทุกการเคลื่อนไหวของเขาทำให้หัวใจเธอเต้นแรงยิ่งขึ้น สายลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ทำให้ผมของเธอปลิวละเล็กน้อย เขายื่นมือมาแตะผมเบาๆ ปลายนิ้วสัมผัสกับเส้นผมของเธออย่างนุ่มนวล และหัวใจของเธอสั่นสะท้าน ฉันกลัว แต่ก็ไม่อยากห่างจากเขา เธอคิดในใจ เพราะทุกสัมผัสของเขา เหมือนดึงหัวใจเธอไปใกล้มากยิ่งขึ้น เขาเอียงหน้าเข้ามา ลมหายใจร้อนชิดแก้มเธอ มือใหญ่โอบรอบเอว ความอบอุ่นของเขาแผ่ซ่านไปทั่วร่างเธอ ทำให้หัวใจเต้นรัวและมือเท้าเริ่มสั่น เสียงหัวใจของเธอดังก้องในอก ดวงตาของเขาจับจ้องเธอแน่น ทุกความคิดทุกความรู้สึก เหมือนเขารับรู้ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเธอ ฉันไม่สามารถปล่อยเธอไปไหนได้ เขากระซิบ น้ำเสียงต่ำแต่ชัดเจน ทำให้เธอรู้สึกทั้งหวาดกลัวและปลอดภัยในเวลาเดียวกัน เธอหลับตาแน่น ปล่อยให้สัมผัสของเขานำทาง ร่างของเขาแนบชิด หัวใจของเธอเต้นแรง และทุกลมหายใจของเขา ราวกับกำลังสื่อสารความรักและความปรารถนา เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆริมฝีปากเขาใกล้กับเธอร่างของเธอสั่นสะท้าน และลมหายใจติดขัดแรงดึงดูดระหว่างพวกเขาเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเขาเอียงหน้าจนใบหน้าชนใบหน้าเธอสายตาของเขาจับจ้องทุกการตอบสนองของเธอความใกล้ชิดทำให้หัวใจเต้นรัวและร่างกายตอบสนองต่อความอบอุ่น และแรงดึงดูดของเขาฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเขากล่าวเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความซื่อตรงทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและละลายไปพร้อมกันแสงจันทร์สะท้อนบนดวงตาของเขาทำให้ดวงตาดูลึกลับและน่าหลงใหลยิ่งขึ้นเธอเงยหน้าขึ้นสบตาเขาและหัวใจแทบหยุดเต้นเพราะเห็นความปรารถนาความอ่อนโยนและความจริงใจในดวงตาเขาชัดเจนเขาโน้มตัวลงอีกครั้งปลายนิ้วแตะบนแก้มของเธอสัมผัสนั้นอ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยแรงปรารถนาร่างของเธอสั่นสะท้านด้วยความตื่นเต้นหัวใจเต้นรัวจนแทบจะหลุดออกมาฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนเขากระซิบน้ำเสียงสั่นเล็กน้อยทำให้เธอหัวใจพองโตและกลัวในเวลาเดียวกันเธอหลับตาแน่นปล่อยใจให้ลอยไปกับความรู้สึกทุกสัมผัสทุกลมหายใจทำให้หัวใจเต้นแรงและร่างกายตอบสนองเขาก้มลงใกล้ริมฝีปากราวกับกำลังรอคำตอบจากเธอสายตาของเขาเต็มไปด้วยความปรารถนาและความอ่อนโยนทำให้เธอไม่สามารถละสายตาได้ลมหายใจของเขากระทบข้างแก้มความอบอุ่นของเขาแผ่ซ่านไปทั่วร่างหัวใจของเธอสั่นไหวและเต็มไปด้วยความสุขราวกับโลกหยุดหมุนและเวลาหยุดนิ่งแสงจันทร์ส่องผ่านหน้าต่างทำให้ร่างของเขาและเธอละมุนในแสง ทุกสัมผัสทุกสายตาเหมือนเขียนเรื่องราวรักของพวกเขาไว้ในอากาศเขากุมมือเธอแน่นเหมือนต้องการบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาจะอยู่ตรงนี้เพื่อเธอเพียงคนเดียวเธอหลับตาอีกครั้งปล่อยใจให้ลอยไปกับความรู้สึกทุกอย่างรอบตัวจางหายเหลือเพียงความรักความอบอุ่นและหัวใจที่ตอบสนองต่อแรงดึงดูดของเขาเขาก้มลงซบไหล่เธอมือแน่นราวกับปกป้องทุกสิ่งและหัวใจของเธอเต็มไปด้วยความสุขและความหวั่นไหวราวกับพบโลกทั้งใบในความอบอุ่นของเขาเสียงลมหายใจของพวกเขาผสมผสานราวกับเพลงที่ไม่มีคำพูดโลกภายนอกหายไปหมดเหลือเพียงเธอและเขาในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นความหวานและความตื่นเต้นที่ยากจะอธิบายเขาก้มลงใกล้อีกครั้งและครั้งนี้ความใกล้ชิดไม่ใช่เพียงการสัมผัสแต่เป็นการสื่อสารความรักและความปรารถนาที่ทั้งสองซ่อนอยู่ในใจมาตลอดริมฝีปากของเขาแตะริมฝีปากเธอเบาๆหัวใจของเธอสั่นสะท้าน ลมหายใจของเขาอุ่นชิดแก้ม ราวกับโลกหยุดหมุนและเวลาหยุดนิ่ง รุ่งเช้าของวันใหม่ แสงแดดอ่อนๆสาดผ่านหน้าต่างห้อง ทำให้ห้องอบอุ่นและสว่างไสว เธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ใกล้หน้าต่าง จิบกาแฟอุ่นๆช้าๆ หัวใจยังเต้นแรงแต่สงบลงเล็กน้อย เขายืนอยู่ใกล้ๆ สายตาจับจ้องเธอด้วยความอ่อนโยน รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า มือใหญ่โอบไหล่เธอแนบชิด และในความอบอุ่นนั้น เธอรู้สึกปลอดภัย มากกว่าที่เคย เมื่อคืน ฉันคิดถึงเธอตลอดคืน เขากระซิบเสียงต่ำ แต่เต็มไปด้วยความจริงใจ เธอยิ้มเบาๆ หัวใจพองโตไปด้วยความสุข เธอมองรอบตัว บ้านเงียบสงบ ไม่มีอันตรายไม่มีความตึงเครียด มีเพียงพวกเขาสองคน และความรักที่ค่อยๆเติบโตอย่างเงียบๆ เขาเอียงหน้าเข้ามา รอยยิ้มอบอุ่น สายตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย ฉันอยู่ตรงนี้ เพื่อเธอเสมอ น้ำเสียงหนักแน่นแต่แฝงความอ่อนโยน ทำให้เธอแทบละลาย เธอเอื้อมมือไปจับมือเขา ร่างของเขาอบอุ่นและมั่นคง หัวใจเธอเต้นแรงแต่สงบ ทุกความกลัวที่เคยมี หายไปหมด เหลือเพียงความรักและความหวาน เขาโน้มตัวลง ริมฝีปากสัมผัสริมฝีปากเธออย่างอ่อนโยน ครั้งนี้เป็นการสัมผัสที่เต็มไปด้วยความรักและคำสัญญา ความรู้สึกทุกอย่างที่ซ่อนอยู่ ตอนนี้ถูกถ่ายทอดออกมา ราวกับโลกหยุดหมุนรอบพวกเขาเพียงสองคน หลังจากนั้น เขากุมมือเธอแน่น พาเธอเดินไปที่ระเบียง แสงแดดยามเช้าส่องลงมา และสายลมเบาๆพัดผ่าน ทำให้หัวใจของเธอรู้สึกสดชื่นและอบอุ่น ไม่ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไร เขากระซิบเบาๆ ฉันจะอยู่ตรงนี้ ไม่ปล่อยให้เธอเผชิญทุกสิ่งเพียงลำพัง เธอยิ้ม น้ำตาแห่งความสุขไหลเบาๆ ฉันเชื่อเธอ คำพูดนั้นเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ และความรักที่ซ่อนอยู่ลึกๆในหัวใจ พวกเขาเงยหน้ามองท้องฟ้า แสงแดดอุ่นๆและสายลมเย็นๆ ราวกับเป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ ความรักของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวังความอบอุ่น และความมั่นคง เขาโอบรอบเอวเธอ เธอแนบร่างชิด และทั้งสองยืนอยู่ตรงนั้น เงียบสงบ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่พูดได้โดยไม่ต้องใช้คำพูด วันนั้น หัวใจทั้งสองคนประสานกัน ความรักและความไว้วางใจสร้างสายใยที่แน่นหนา ทุกความหวาดกลัวทุกความลึกลับ ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความรักแท้ และพวกเขารู้ว่า ไม่ว่าชีวิตจะมีอุปสรรคหรือความท้าทายใดๆ พวกเขาจะผ่านมันไปด้วยกัน มือจับมือ หัวใจแน่นแฟ้น และรักที่เติบโตอย่างมั่นคงและสงบ ค่ำคืนจะมาถึงอีกครั้ง แต่ไม่ว่าค่ำคืนไหน ความรักของพวกเขาก็จะส่องสว่าง เหมือนดวงดาวกลางท้องฟ้า เป็นความรักที่ไม่อาจต้านทาน และเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหวังความอบอุ่น และความสุขที่แท้จริง